แต่กี้แม่ก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันค่าใช้จ่ายบวกไปแล้วพอสิ้นปีมาเฮาก็บ่ได้อิหยังเลยค่ะแม่ก็เลยเห็นข่าไปเห็นเพิ่นอั่นขายในตลาดเพิ่นเอาหน่อไปขายคนหุ่มซื้อว่าซั้นเพิ่นขายดีคักบัดนี้ก็เลยว่าหาเฮาปลูกเฮาก็สิบ่ได้ขายคือเพิ่นคือเขาเจ้าเอามาขายอยู่บ่ก็เลยอั่นหามาปลูกจ้ะมื้อนั้นลงทุนมา สามหมื่น กว่าบาทก็เลยโละสวนอ้อยออกเฮ็ดข่านี่สามไร่มี หนึ่งพันสี่ร้อย หลุมจ้ะตาผู้หนึ่งเราก็มาแล้วก็ว่าไถอั่นให้อ้อยออกเฮ็ดอีหยังว่าซั่นแล้วว่าแม่ก็เลยว่าสิปลูกข่าเอ้าปลูกเฮ็ดหยังอยู่ไสเพิ่นก็ปลูกไว้ถ้ากินตัวว่าซั่นความมักของฉันดอกตาก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> พอเอามาเฮ็ดแล้วมันดีอีหลีจ้ะปลูกง่ายๆเฮ็ดง่ายๆแตกหน่อไวโตไวขยายออกขยายออกกอบักใหญ่เฮาก็ลงกันทางโทรศัพท์นี่ละบัดนี้เพิ่นเห็นข่าเฮางามเฮาใหญ่ข่าหยังคือมาหน่อใหญ่แท้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาถามซื้อเพิ่นเอาไปปลูกมันก็ขยายหน่อไวก็เลยบอกต่อกันไปเรื่อยๆได้ขายเรื่อยๆจ้ะขายได้เบิดทุกส่วนเลยค่ะข่าเนี่ยคันหัวเขาแก่เฮาก็เอาไปสั่งขายหน่อเขาแตกออกเฮาก็จิ้มออกไปขายดอกมันนี่ก็ขายได้เด้อค่ะดอกอ่อนเนี่ยต้นพันธุ์เฮาก็ขายแบบออนไลน์แล้วก็ยกกออยู่ในสวนกอห้าร้อยก็มีกอละพันก็มีแล้วแต่ลูกค้าสิอยากได้เฉลี่ยเดือนนึงนี่
อืม
สองหมื่น ขึ้นไปอยู่คันเฮาได้วังหมื่นนึงนี่ก็เฮาก็อยู่ได้แล้วจ้ะจังบ้านนอกเฮาเนาะแม่นสิเป็นเงินก้อนน้อยๆก็ดีใจหลายก็คือว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาได้อะจ้ะดีใจอย่างแฮงเลยค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะแม่พรทิพย์จ้าสวนข่าพระวิดาค่ะอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิค่ะบ้านโคกกุงค่ะ
ความเป็นมาของการมาปลูกข่าเป็นมาเลยครับ
อันตะกี้แม่ก็ เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเฮ็ดนาจ้ะเฮาก็มีแต่ลงทุนนะจ้ะสารเคมีก็หลายบัดนี้มีความคิดว่าเออเฮ็ดจั่งใดเฮาค่อยสิบ่ได้อยู่คลุกคลีกับสารเคมีแล้วต้นทุนมันก็น้อยลงดูแลง่ายๆแม่ก็เลยหันมาเห็นข่าอย่างแรกๆก็คือว่าเฮามักแล้วก็เป็นคนมักกินพร้อมจ้ะก็เลยว่ามันก็น่าสิดีกว่าเฮาเฮ็ดอย่างอื่นอยู่อันอื่นก็เฮ็ดมาหมดแล้วแต่มันบ่ตอบโจทย์ไปเห็นเพิ่นอัน ขายในตลาดตลาดสดตลาดนัดเพิ่นเอาหน่อไปขายคนหุ่มซื้อว่าซั้นเพิ่นขายดีคักบัดนี้ก็เลยว่าเอาหาเฮาปลูกเฮาก็สิบ่ได้ขายคือเพิ่นคือเขาเจ้าเอามาขายอยู่บ่มันคงสิตอบโจทย์ดีก็เลยอั่นหามาปลูกจ้ะเฮาก็ไปเห็นอั่นสวนข่าอยู่ทางบ้านบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอั่นเอาไปปลูกลองเบิ่งดูว่าซั่นก็เลยหาเบิ่งในสวนเพิ่นก็เลยไปเอาอยู่สวนเพิ่นมาปลูกจ้ะมื้อนั้นลงทุนมาอันทั้งสวนไปเอานี่ก็ประมาณน่าจะสองรอบจ้ะเอามาจนว่าครบอัน หนึ่งพันสี่ร้อย หลุมอะจ้ะน่าจะเป็นเงินประมาณ สามหมื่น กว่าบาทอยู่จ้ะตัดสินใจโดนอยู่ <laughs> เพราะว่ามันก็เป็นเงินบ่แม่นน้อยเนาะจ้ะ สั่วสิหาได้ก็คิดว่าเจ้าของมั่นใจแล้วค่ะ ก็เลยนั่นล่ะ ก็เลยหาเอามาลงเลยค่ะ
อืม
บ่ได้รั้งรออิหยังคือกัน อันมื้อแรกที่เอามาปลูกนี่ค่ะ ที่แรกนี่มันเป็นสวนอ้อยค่ะ เป็นสวนอ้อย บัดตานี้ก็เลยโละสวนอ้อยออก เอามาเฮ็ดเป็นข่าแทน อ้อยอยู่นี่ทั้งหมดนี่มันสิบหกไร่ แต่ว่าแม่มาเฮ็ดโละออกเฮ็ดข่านี่สามไร่จ้ะ นอกนั้นก็เป็นปลูกใหม่ก็มี ปลูกข่าใหม่ก็มี แล้วก็เหลือเป็นอ้อย แล้วก็เป็นนาจ้ะอยู่ข้างล่างพู้นน่ะ คนก็ว่าอยู่ ตาผู้หนึ่งเลาก็มาเลาก็ว่าไถอั่นไร่อ้อยออกเฮ็ดอิหยังว่าซั้นเลาว่า แม่ก็เลยว่า อั่นสิปลูกข่า เอ้า ปลูกเฮ็ดหยังอยู่ไสเพิ่นก็ปลูกไว้ท่ากินตั่วว่าซั้น เห็นคนอื่นเขาอั่นปลูกไว้นำรั้วนำสวนมันก็พอได้กิน เลาก็บ่รู้จักคือเราเนาะ เราก็เออความมักของฉันดอกตา ก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> บัดตานี้พอเอามาเฮ็ดแล้วมันดีอีหลีจ้ะ ปลูกบ่ยากดอกจ้ะ ปลูกง่ายง่ายเฮ็ดง่ายง่ายคือจั่งเราอั่นปลูกนำบ้านเราล่ะจ้ะ
อืม
บ่ได้มีพิธีอิหยังมากมายดอก ปลูกข่านี่ปลูกง่ายที่สุดกว่าอย่างอื่นแล้ว ติดง่ายจ้ะ แตกหน่อไว โตไวค่ะ ขยายออกขยายออกกอบักใหญ่ ง่ายอย่าง อย่างง่ายแล้วก็บ่ได้ดูแลอิหยังมากมายเลย ลูกค้าคนแรกที่เพิ่นมาซื้อเราก็ลงอั่นทางอั่นอันนี้ล่ะจ้ะ ลงทางโทรศัพท์นี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นเห็นข่าเรางามเราใหญ่ เทิงไทบ้านเพิ่นเห็น บัดนี้เพิ่นว่าข่าอิหยังคือมาหน่อใหญ่แท้ว่าซั้น เพิ่นก็เลยมาถามซื้อ เอาไปอั่นปลูกลองเบิ่ง บัดนี้เพิ่นเอาไปปลูก บัดนี้อ่ามันก็ขยายหน่อไว บัดนี้ก็เลยบอกต่อกันไปเรื่อยเรื่อยก็เลยได้ขายเรื่อยเรื่อยจ้ะ อ่าเพิ่นมาซื้ออยู่สวนมาเบิ่งอยู่ในสวนจ้ะ แล้วเพิ่นก็กิ้มเอาไปปลูก แต่ว่าก็บ่ได้เอาหลายดอก ผู้ละหลุมสองหลุม เพิ่นเอาไปปลูกไว้กินซื่อซื่อ โอ้ยดีใจหลาย <laughs> แม้นสิเป็นเงินก้อนน้อยน้อยก็ดีใจหลาย ก็คือว่าเราเฮ็ดแล้วเราได้อะจ้ะ เราบ่แม่นว่าเราเฮ็ดแล้วมันอยู่ในสวนเราอย่างเดียว เราเฮ็ดแล้วเราก็ได้เห็นผลของมันอีหลี
อืม
ดีใจอย่างแรงเลยค่ะ <laughs>
ปัจจุบันแม่ปลูกข่าทั้งหมดหลายปานใดครับ
อ่าทั้งหมดนี่มีหนึ่งพันสี่ร้อยหลุมจ้ะ ไร่ที่เราปลูกก็มีสามไร่จ้ะ สามไร่ตกไร่ละสี่ร้อยหลุมจ้ะ
รูปแบบการขายข่าเรามีการขายแบบใดแหน่ครับ
อ่ารูปแบบการขายข่า อั่นข่าที่เราเห็นอยู่นี่จ้ะ อ่าขายได้เบิดค่ะ ตั้งแต่หัวค่ะ คันหัวเขาแก่เราก็เอาไปสั่งขาย เพราะว่าเขาสิเอาไปเฮ็ดเครื่องแกงเครื่องหยัง บัดนี้พอนั้นมาหน่อเขาแตกออก เราก็จิ้มออกไปขาย มัดขายมัดละสิบยี่สิบบาท อ่าดอกมันนี่ก็ขายได้เด้อค่ะ ดอกมันนี่บ่แม่นถิ้มเด้อค่ะ ดอกอ่อนเนี่ย เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกน้ำหยังขายได้เบิดทุกส่วนเลยค่ะข่าเนี่ย บัดนี้ต้นพันธุ์เราก็จัดส่งไอ้ อ่า แบบออนไลน์แล้วก็ยกกออยู่ในสวนค่ะ อั่น คันลูกค้ามายกกอเองก็ต้องมาเอาเบิ่งอยู่สวนว่า เอ่อ สิเอากอใดกอใด เพราะว่าทางสวนนี่สิบ่ได้จัดไปให้แบบเป็นกอจ้า กอหนึ่งถ้ากอใหญ่ใหญ่ยี่สิบกว่าหลุมขึ้นไปเนี่ย ทางสวนนี่ยกกอในสวนนี่สิกอละพัน แล้วก็สิมีกอห้าร้อยจ้า กอห้าร้อยก็มี กอละพันก็มี แล้วแต่ลูกค้าสิอยากได้ อ่า กอน้อยกอใหญ่จ้า ตามความพอใจของลูกค้า แล้วทางสวนก็สิจัดการขุดให้เลยจ้ะ การขายออนไลน์เราสิจัดเป็นชุดหลุมปลูกจ้า มีห้าหลุมปลูก สิบหลุมปลูก ยี่สิบหลุมปลูกจ้า ห้าหลุมปลูกนี่ก็สามร้อยห้าสิบ สิบหลุมปลูกก็หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ยี่สิบหลุมปลูกก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็สิลด อ่า ค่าใช้จ่ายของลูกค้าลงมาเรื่อยๆจ้ะ เป็นร้อยกว่าบาทพู้นล่ะจ้ะ แล้วก็ได้ชุดหลุมนี่ขึ้นไปจ้ะ แล้วก็ อ่า สามารถไปแยก ไปแยกหน่อออกปลูกเป็นขยายเป็นสองหลุมจั่งซี้ก็ได้ค่ะ เดือนหนึ่งอั่นแม่ขายนี่ก็ ก็แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นสิเอาหลุมน้อยหลุมใหญ่ แต่ว่าที่แน่ๆก็ได้ห้าขึ้นไปอยู่จ้ะ ห้าหลุมก็พออยู่ได้ แต่ว่าบัดนี้ อ่า ขุดออนไลน์อีกต่างหากจ้ะ อันนี้คือยกกอ
เฉลี่ยเดือนหนึ่งนี่ประมาณจักบาทแม่
อ่า เฉลี่ยเดือนหนึ่งนี่ พูดถึงว่ารายได้เนาะค่ะ มันก็พออยู่ได้อะจ้ะ เดือนหนึ่งก็คันเราได้หว่างหมื่นหนึ่งนี่ก็เราก็อยู่ได้แล้วจ้ะ จั่งบ้านนอกเราเนาะค่ะ นี่ล่ะ สตาร์ตตรงนี้ขึ้นไปก็อยู่ได้แล้วจ้ะ
ข้อดีของการปลูกข่าสร้างรายได้ครับ
ข้อดีของการปลูกข่าเนาะค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบใส่กับพืชอย่างอื่นเนาะ หนึ่ง เราลงทุนน้อย ถ้าเราไปเฮ็ดพืชอย่างอื่น ค่าใช้จ่าย ต้นทุนอิหยังของเราบวกไปแล้ว พอสิ้นปีมาเราก็บ่ได้อิหยังเลยค่ะ สอง เราก็บ่ได้อยู่กับสารเคมี สาม ปุ๋ยเราก็ใส่ปุ๋ยแบบธรรมชาติจะหานำบ้านเราก็ลดต้นทุนเราได้ค่ะ เราลงทุนน้อยแล้วก็ดูแลง่ายจ้า การขายก็ขายง่ายอยู่จ้ะ จั่งขายนี่คัน อ่า แม่ค้าเพิ่นในตลาดเนี่ยเพิ่นมารับเอาเนี่ย คันเราขุดให้ก็ขายได้ทุกมื้อจ้ะ แล้วก็เราก็ขายแบบในสวนต้นพันธุ์พร้อมจ้ะ ขายหน่อพร้อม หัวพร้อม ขายได้เบิดจ้ะ เทิงกินพร้อม
ช่องทางการติดต่อครับ
อ่า ช่องทางการติดต่อ อั่น เพจของ Pawida Wongjongkam เด้อค่ะ แล้วก็เบอร์โทรจ้า ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดเก้า สามหกเก้าสอง ค่ะ โทรมาได้เลยจ้า